จากความมุ่งมั่นที่จะพัฒนางานด้านการประมงของประเทศ ให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการค้าสินค้าประมงของอาเซียน และรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิ กรมประมงได้มุ่งเน้นการพัฒนางานวิจัย ค้นคว้า เพื่อพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงการส่งเสริมให้มีการแปรรูป เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ และการพัฒนาคุณภาพสินค้าสัตว์น้ำให้ได้มาตรฐานโลก เพื่อการส่งออกอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ผ่านนโยบายและโครงการของกรมประมง โครงการเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามในแม่น้ำเจ้าพระยา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เป็นหนึ่งในโครงการตามรอยพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ประสงค์ให้ปล่อยพันธุ์กุ้งก้ามกรามลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชน ในปีพุทธศักราช 2557 นี้ กรมประมงกำหนดให้มีการปล่อยลูกพันธุ์กุ้งก้ามกราม 84 ล้านตัวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อสร้างอาชีพ รายได้ รวมไปถึงพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทำการศึกษาและวิจัยเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำ อาทิ ปลานวลจันทร์ทะเล ปลาเศรษฐกิจที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว ทั้งในน้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็ม ทนต่อโรค จนเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ที่ผ่านมา กรมประมงเพาะขยายพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเลได้สำเร็จ และเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2557 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายนิวัฒน์ สุธีมีชัยกุล อธิบดีกรมประมงและคณะ เข้าเฝ้ากราบบังคมทูลถวายรายงาน เกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพการเพาะเลี้ยงปลานวลจันทร์ทะเล พร้อมทั้งสาธิตการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเล ถวายเพื่อทอดพระเนตร นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ให้มีความอยู่ดีกินดี นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเพาะพันธุ์ปลาทะเลสวยงาม เช่น ปลาการ์ตูนแพลตินัม ซึ่งเป็นปลาการ์ตูนชนิดใหม่ไม่มีในธรรมชาติ และกลายเป็นสัตว์น้ำสวยงามที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นอันมาก ช่วยลดการจับปลาจากท้องทะเล และเพิ่มความหลากหลายของสายพันธุ์ จากการวิจัยที่พบว่าสาหร่ายมีประโยชน์ทั้งทางด้านการแพทย์ ความงาม และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ทำให้ตลาดสาหร่ายเติบโตอย่างรวดเร็ว กรมประมงจึงได้ทำการวิจัยและพัฒนาเพื่อการเพาะเลี้ยงสาหร่ายชนิดต่างๆ และนำไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจจนประสบความสำเร็จ ในช่วงที่ผ่านมา กรมประมงได้เร่งติดตามสถานการณ์และดำเนินการวิจัย จนสามารถค้นพบวิธีตรวจโรค EMS ได้ประสบความสำเร็จ สามารถนำมาตรวจคัดกรองโรคในโรงเพาะฟัก ซึ่งสามารถลดความเสี่ยงและการสูญเสียให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้เป็นอย่างดี และผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ปม.1 สำหรับย่อยสลายสารอินทรีย์ในบ่อกุ้ง สร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในสิ่งแวดล้อม และในระบบทางเดินอาหารของกุ้ง กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันและต้านทานโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ช่วยลดความเสียหายจากการตายของกุ้งได้ดี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงอย่างยั่งยืน กรมประมงได้มีการประกาศกำหนดห้ามจับปลาน้ำจืดในช่วงฤดูน้ำแดง ซึ่งเหมาะแก่การขยายพันธุ์ของปลาน้ำจืด และประกาศใช้มาตรการปิดอ่าวจำนวน 3 พื้นที่คือ 1. มาตรการปิดอ่าวไทยตอนกลาง 2. มาตรการปิดอ่าวฝั่งทะเลอันดามัน และ 3. มาตรการปิดอ่าวไทยรูปตัวกอ ซึ่งปี 2557 นี้ถือเป็นปีแรก ผลการสำรวจภายหลังประกาศใช้มาตรการปิดอ่าวทั้ง 3 ฉบับ พบว่า ท้องทะเลไทยมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น รวมไปถึงพันธุ์สัตว์น้ำที่เคยหายไป ก็กลับฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง จัดทำโครงการ Smart Farmer หรือเกษตรกรปราดเปรื่อง สำหรับเกษตรกรที่มีอาชีพจับสัตว์น้ำที่เรียกว่า Smart Fisherman นับเป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรได้เป็นอย่างดี
ครับตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวประมงเป็นอย่างดีนะครับ เอาปูมาปล่อยเพื่อ อนุรักษ์ให้ประชากรปูม้านี่เพิ่มขึ้น ที่เอาปูมาปล่อยแล้วพอสลัดไข่แล้วเราก็ปล่อยลงแม่น้ำธรรมชาติ แล้วก็เอาปูนั้นไปขายให้พ่อค้าแม่ค้า เอาเงินมาเข้ากองกลางเพื่อเยียวยา ในยามชาวประมง เกิดอุบัติเหตุเรือโดนไต้ฝุ่นบ้างโดนพายุบ้าง พอปล่อยปูแล้วประชากรปูเพิ่มขึ้น รายได้ของชาวประมงเพิ่มขึ้น
อุตสาหกรรมส่งออกอาหารทะเลของไทย สร้างรายได้เข้าประเทศได้ปีละกว่าแสนล้านบาท อันเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการพัฒนาด้านการผลิตและสามารถตรวจสอบได้ทั้งระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ และตรวจสอบย้อนกลับจากผลิตภัณฑ์ไปยังแหล่งจับได้อย่างสมบูรณ์ กรมประมงถือเป็นหน่วยงานราชการแห่งแรกของประเทศ ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน ISO IEC 17020 ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลสำหรับหน่วยตรวจ จากคณะกรรมการมาตรฐานแห่งชาติกระทรวงอุตสาหกรรม นอกจากนี้กรมประมง ยังได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมด้านการประมงในเวทีระดับโลกและระดับอาเซียนหลายเวที ซึ่งก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น การจัดการทรัพยากรทูน่า และแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงการเข้าร่วมประชุมเวทีการประมงอาเซียน และการประชุมคณะทำงานประมงอาเซียนอีกด้วย กรมประมงได้นำระบบ Location Based Information System มาใช้ในการจัดทำระบบภูมิสารสนเทศต้นแบบ เพื่อบริหารจัดการข้อมูลทะเบียนเกษตรกรประมง สามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ในส่วนภูมิภาค และการปฏิบัติงานภาคสนาม สามารถกำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังจะทำระบบ web conference สำหรับใช้ในการประชุมวางแผน และติดตามผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมพัฒนาด้านต่างๆ จึงสามารถติดตามความก้าวหน้า และหาแนวทางแก้ไขได้ทันท่วงที กรมประมงได้มีการถ่ายโอนภารกิจด้านตรวจสอบ รับรองมาตรฐานฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้ง โดยให้หน่วยรับรองเอกชนเข้ามามีส่วนร่วม เพิ่มประสิทธิภาพงานรับรองมาตรฐานฟาร์ม และการยอมรับในระดับสากลที่มีการใช้ Third Party โดยได้รับการรับรองระบบงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานสากลสำหรับห้องปฏิบัติงานกลาง ก็ผ่านการคัดเลือกภายใต้กรอบกระบวนการคัดเลือกตามหลักสากลเช่นกัน เพื่อพัฒนาการประมงไทยให้ก้าวไกล กรมประมงจึงทำการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเลี้ยงปลิงขาวร่วมกับปูม้า เนื่องจากเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ต่างประเทศมีความต้องการสูง แต่ถูกจับจนแทบสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ กรมประมงจึงได้นำพ่อแม่พันธุ์ปลิงขาวจากธรรมชาติมาทำการศึกษา ขยายพันธุ์ และส่งเสริมให้ชาวบ้านสามารถเลี้ยงได้ด้วยตนเอง รวมถึงการขุดลอกแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ทำให้สามารถกักเก็บน้ำได้ปริมาณสูงขึ้น เป็นแก้มลิง แก้ไขปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายชนิด สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านที่อาศัยบริเวณนั้นได้เป็นอย่างดี โครงการเมืองเกษตรสีเขียว นับเป็นแนวทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมระหว่างภาคเกษตรกับการท่องเที่ยว โดยดำเนินการให้มีกระบวนการผลิตสินค้าที่ดีและเหมาะสมกับพื้นที่ ในระดับฟาร์ม และแปรรูปสินค้าโดยใช้เทคโนโลยีสะอาดในการผลิตสู่เศรษฐกิจการเกษตรสีเขียว ในพื้นที่ 6 จังหวัด ได้แก่ ศรีสะเกษ เชียงใหม่ หนองคาย ราชบุรี พัทลุง และจันทบุรี อันเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันด้านการตลาดของเกษตรกร และเตรียมความพร้อมในการเปิดตลาดการค้าเสรีอาเซียนในปี 2558 ต่อไป จากความมุ่งมั่นในการดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ให้ครอบคลุมในทุกด้านที่เกี่ยวเนื่องกับการประมงไทย วันนี้กรมประมงพร้อมแล้วที่จะร่วมพัฒนาและส่งเสริมไทยให้เป็นอาเซียนซีฟู้ดฮับหรือศูนย์กลางการค้าขายสินค้าประมงของอาเซียน เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านการส่งออกสัตว์น้ำของโลก และพัฒนาให้ประชาชนชาวไทย มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขบนพื้นฐานของความมั่นคงทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนตลอดไป